รวมรถมือสอง jk นะคะ แนะนำให้ชมกับรถ Ford Fiesta หนึ่งจุดหก S คันนี้นะคะเป็นรถยนต์ปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ เก๋งสี่ประตูนะคะ ไปตามสภาพค่ะ เป็นรุ่นตัวท็อปสุดไม่เคยติดแก๊ส รถลำดับที่สองค่ะ เป็นรถบ้านแท้นะคะ หน้าหลังเดิมๆ ไม่เคยชน ไม่เคยจมน้ำ มีระบบสั่งงานด้วยเสียงค่ะ แอร์ออโต้สามารถปรับดิจิตอลได้ เบาะหนังแท้โรงงาน เบาะหลังพับแยกได้นะคะ ราคาคันนี้ หกหมื่นสี่พัน บาทค่ะ กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ ปรับข้างไฟฟ้าได้ เปิดแสงสว่างอัตโนมัติยามค่ำคืน มีเซ็นเซอร์ถอยหลังค่ะ รถสภาพสวย สภาพแบบพร้อมใช้ คู่มือ book service ยังอยู่ครบ ภาษีพรบปี หกแปด ค่ะ เล่มทะเบียนเดิมไม่มีชำรุด ไม่มีสูญหาย และได้ทำการล้างขัดเคลือบสีภายนอกภายในเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาไปใช้กันได้เลยค่ะ ในราคา หกหมื่นสี่พัน บาท ล้ออะไหล่ยังอยู่ อุปกรณ์ช่วยเหลือมีให้ครบ สนใจโทรค่ะ เพื่อนัดดูรถนะคะ ติดต่อตามเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ใต้คลิปเลย หรือเรียกง่ายๆว่าแอดไลน์ตามเบอร์โทรกันได้นะคะ พิกัดดูรถ บิ๊กซี สมุทรปราการค่ะ โทรคุยโทรนัดล่วงหน้าก่อนออกเดินทางด้วยนะคะ เพื่อความสะดวกทั้งสองฝ่ายและเพื่อประโยชน์ของตัวท่าน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ